ข้าวประเทศนี้เป็นอะไร เป็นเหมือนข้าวมันปูเหลืองๆพี่น้อง อุตส่าห์เลือกเอากระสอบที่เป็นว่า Thailand Origin ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
หมูอ้วนสวัสดีจ้า
เอาง่วงนอนติเคลื่อนเสียงเบาเสียงเบาแท้ อันดึกดื่นปันใดก็ต้องกินพี่น้องกินแล้วก็นอนเพราะว่าไอ้เลิกงานมาดึกเที่ยงคืนแล้วก็จะได้กินกันตีหนึ่งเฮ็ดกับข้าวแล้วก็หุงข้าว ไอ้ได้ต้มมะระนะครับได้ต้มจืดมะระใส่ไก่แล้วก็มีน้ำพริกกะปิตำแล้วเมื่อกี้ ผักกะจิมีอินผักอีหยังพวกพี่น้องมุเจ้ารู้จักว่าผักอีหยังนี่อยู่ในประเทศบาเลน
ไหนบาเลน
โอ้ประเทศอันไอโอมานนั่นเห็นบ่อัน ลืมหลงลืมแล้ว อันนี้ผักอีหยังบูนี่ มุเจ้าหูจักบ่ อันนี้เข้าใจได้อยั่วนี่เป็นผักกาดพี่น้องผักกาดแต่ผักสองอย่างนี้ไม่รู้จริงๆนะเอ้ากินพี่น้องผักยังก็กินมาแต่อ่านเขาขาย เขาขายแสดงว่ากินได้ ปะ กินนะ ชิมน้ำพริกกะปิกัน ตามเมื่อกี้เนี่ย ไม่ยัง
นะจ้า
ข้าวประเทศนี้เป็นอะไร เป็นเหมือนข้าวมันปูเหลืองๆพี่น้อง อุตส่าห์เลือกเอากระสอบที่เป็นว่า Thailand Origin อืมน้ำพริกอร่อย เผ็ดเปรี้ยว อืม
ต้มอะไรบ้าง
ผักอันนี้ก็กรอบ
อืม
ออกรสชาติขมๆ อร่อยไหม ต้ม
อืมเลย อืมอืม
น้ำตาลพริกกะปิอร่อย กินไป อืม พริกกะปิอร่อยอร่อย เป็นไงรสชาติ เหมือนอะไร ไม่กินไหม เป็นยังไง
กินเหมือนผักกระชับบ้านเราอ่ะ
นะ
เนี่ยกระชับอ่ะ
อืมเนาะ แต่ทางนี้ก็กรอบ มันจะออกขมๆหน่อย กินกับอัน ก้อยงัวคือสิแซ่บ โอ้ยอยากกินก้อยงัวเลย ไปหาซื้อมาได้ไหมงัวเนื้อวัวไม่มีนะที่เนี่ย ฉันไม่เคยเห็นเลยอ่ะ เห็นเห็นเขาแต่อันขายแต่เนื้ออูฐไหมพี่น้อง ให้คอยให้คอยถามได้ว่า เนื้อเนื้ออูฐหรือมะก้อยดิบได้บ้าง หาเนื้องัวบ่มีอีหลีนะ ขี่รถผ่านมันจะมีร้านตู้ขายเนื้อใช่ไหมแต่ว่าเป็นรูปอูฐนะก็บ่กล้าซื้อกิน จ้ะ ผักกาดกัน เป็นผักกาดปะ รสชาติเหมือนผักคะน้าอ่ะ
ไม่เอาไว้ผัดกิน
หึ
ก็ไม่เอาไว้ผัดใส่
ผัดใจเลย
ใส่ไก่อะ
ไก่อีกแล้วอ่ะ หมูกับบะหมี่กินอ่ะ ก็มีขายแล้วในตัวเมืองแต่เราไม่รู้ ตัวเมืองมัดกัดเนาะ นั่งรถไปตั้งสามกิโลโอ้ยสามชั่วโมง จะไม่ไปสิไป ก็ไปดอก ไปกลับก็ครึ่งวันแล้ว เป็นวันแหละถ้าไป แต่ไม่รู้ว่าจะไปยังไง <laughs> เรื่องของเรื่อง
มีอะไรก็กินอย่างนั้นแหละ
ใส่ต้นหอมซอยนะเพราะว่า ผักชีบะหมี่
หมดละ
แต่ยังไงก็กินได้หมดอ่ะ เพราะเราทำรสชาติของเราอร่อย มันไหนก็แซ่บ แต่อันนี้กรอบ จะขม ข้าวฉันยังไม่หมดเลย
ก็เธอไม่กินข้าวอ่ะ
ทำไม
กินแต่กับ
ที่ไหน ก็กินอยู่นะข้าว ทำซิล่าพี่น้องนะซิเล่มกินกระดูก ที่กินกระดูกต่อ <laughs> เราไม่เรียน พี่น้องขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่จะตามรับชมคลิปของตัวข่อยสองคน อันกำลังใจก็มาจากพี่ๆน้องๆนี่แหละพี่น้องลงคลิปไลฟ์กับมีแต่คนใหายกำลังใจขอบคุณหลายๆนะครับเด้อซอยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ข่อยแน่เพื่อเพื่อจะได้มีรายได้กับเขาบ้างพี่น้อง เอามือนี้ไปแล้วครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า